ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานก้าวการหย่าร้างที่นักกีฬาชื่อดังนะครับมีราคาที่ต้องจ่ายอันดับที่ 5 ได้แก่เลพาเลอร์และคาเรนพาเลอร์หย่าร้างกันในปี 2001 แต่เลพาเลอร์นั้นต้องชดเชยให้กับอดีตภรรยาเป็นจำนวนเงินถึง 440,000 ปอนด์ต่อปีปัจจุบันผ่านมาแล้ว 24 ปีเท่ากับว่าเครื่องคิดเลขคำนวณออกมาก็รวมๆแล้ว 10 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อันดับที่ 6 ไมค์ไทสันและโรบินกิฟเฟน หย่าร้างกันในปี 1989 ไมค์ไทสันอดีตมวยโลกต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับฝ่ายหญิงเป็นจำนวนเงินมากถึง 6.5 ล้านปอนด์อันดับที่ 7 แลนซ์อาร์มสตรองและคริสเตียนอาร์มสตรองหย่าร้างกันในปี 2003 แลนซ์อาร์มสตรองต้องชดเชยให้กับอดีตภรรยาเป็นจำนวนเงินมากถึง 12 ล้านปอนด์อันดับที่ 8 ฮังโฮเกนและลินดาคาริกหย่าร้างกันในปี 2009 แต่เขาต้องชดเชยให้กับอดีตภรรยาเป็นจำนวนเงินมากกว่า 9 ล้านปอนด์เลยทีเดียวอันดับที่ 9 ไมเคิลจอร์แดนและจูอานิต้าแวนนอยส์หย่าร้างกันในปี 2006 พ่อนักบาสสุดเท่สุดหล่อขวัญใจของเราไมเคิลจอร์แดนต้องชดเชยให้กับอดีตภรรยาเป็นจำนวนเงิน 138 ล้านปอนด์โอ้โหจะหย่ากันทำไมเนี่ย